ไหมนะ
แล้วเมื่อกี้ ปึ๊บ
โอ้โหหนูแม่นมากอ่ะ
อีกแล้วเป็นอีกแล้ว
หนูมีใครกระซิบอะไรอยู่ปะเนี่ย
เออ
แม่นจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ลัคนาราศีกุมนะครับ
อ่า
นะครับ
รัคนา
ลัคนาราศีกุมนะครับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์มาพักใหญ่ๆแล้ว
อืม
ขออธิบายให้ฟังก่อนคำว่าองค์เกณฑ์นั้นเป็นตำแหน่งชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ดาวใดลัคนาใดที่ไปได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงเขาคนนั้นมีวาสนาดี
อืม
ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เร็วมีคนคอยผลักดันให้การสนับสนุน
ค่ะ
และถ้าเป็นดวงจรอย่างปีหน้าเนี่ย ดาวเสาร์ทับลัคนาราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์คือคำว่า ลัคนาราศีกุมที่เป็นนราเกณฑ์คำว่านราเกณฑ์คือลัคนาราศีรูปคน
อ่า
ซึ่งจะประกอบไปด้วยขอพูดให้ฟังนิดหนึ่งจะมีกุมมิถุน
ธนู ไหมคะ
กัน
ค่ะ
กัน
ตุลธนูพวกนี้จะเป็นลัคนาราศีรูปคนหมดนะครับ
อ่า
ดาวเสาร์ที่ทับลัคก็ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้
อ่า
ดาวเสาร์ยังเป็นเกษตราธิบดีคู่กับดาวราหูในลัคนาราศีกุม นั่นหมายความว่าในปี 2567 นั้นคุณยังอยู่ในเงื่อนไขที่ว่า จะเป็นปีแห่งการตั้งตัว สร้างเนื้อสร้างตัว
ค่ะ
นะครับและในเงื่อนไขที่ผมบอกตรงนี้ ดาวเสาร์ยังให้คุณอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าลาภผลมันจะได้มาโดยง่ายนะมันก็ต้องลงมือลงแรงทำแต่
อ่า
ดาวนะครับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาแล้วก็ราหูที่จะย้ายเนี่ยจริงๆย้ายตั้งแต่ปี 66 แล้ว
อ่า
มาอยู่ในเรือนการเงิน แต่ก็มีรายจ่ายจุกจิก ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องบริหารในเรื่องการเงินการทองให้ดี นะครับ ส่วนดาวพฤหัสนั้นจะย้ายราศีในช่วงประมาณวันที่ 30 เมษายน
ค่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ในเรือนที่ 4 นับจากลัคนาราศีกุมแล้วไปได้เงื่อนไขพิเศษที่เขาเรียกว่า ปทุมเกณฑ์
อ่า
พฤหัส 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อยปทุมเกณฑ์ไหมเพราะไหม
เพราะมาก
พฤหัส 4 ก็คือไปอยู่ในเรือนที่ 4 ทรงศักดิ์แช่มช้อยความหมายเขาคือว่าจะมีเกียรติยศมีความสำเร็จ
ค่ะ
อ่า
มีชื่อเสียง แช่มช้อยก็หมายความว่าไปไหนก็มีคน อยากให้การ
เมตตา
อ๋อ
ต้อนรับ
อ่า
และเมตตาเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมหลังจาก
ฮะ
30 เมษายนไปแล้ว
ค่ะ
และเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของการอ่อนเนื้อถ่อมตัว
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมจำที่ซินแสหมิงพูดไว้ให้แม่นเลยนะพยายามไปไหนก็แล้วแต่ อ่อนเนื้อถ่อมตัวเข้าไว้
มือไม้
อืม
นะแล้วก็จะมีความสำเร็จตามคุณสมบัติที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว
อ่อนเข้าไว้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แน่เสียงอะไรดังมาจุ้งแดวนะฮะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีผมขอคัดลงเสียงนิดนึง ผมไม่โอเคมันดังโทษนะครับ
ได้ค่ะ
เอาใหม่นะ
ค่ะ
ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมในปี 2567 จะทำอะไรก็ตามจังหวะดีกำลังมาให้รีบเลย
รีบกอบโกย
อืม
รีบกอบโกยความสำเร็จ
โกยเลย รีบคว้าเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องของงานที่เกี่ยวกับโซเชียล
ใช่ อ่
ค่ะ
ความสำเร็จที่จะมาจากความรู้ใหม่ๆ
า
อืม
ความสำเร็จที่จะมาจากการเอาความสามารถส่วนตัวเอาออกมาใช้งานสักทีนั่นหมายความว่าจะทำเงินทำทองให้อย่างดี
โอ
ในปี
ค่ะ
้
2567
เรียกว่าสำเร็จทั้งการงานการเงินเลยไหมคะ
อย่างนี้การงานสำเร็จเงินก็สำเร็จแต่
อ่า
ดาวราหูที่ไปอยู่ในเรือนที่สองเนี่ยบางทีโบราณเขาบอกเป็นราหูล้วงทรัพย์
อืม
ในความหมายก็คือว่าถ้าจะไปเสี่ยงโชคอะไรก็ขอให้ระมัดระวัง
อ่า
บางคนแบบว่า มีความเขาเรียกว่าชอบเกี่ยวการเสี่ยงโชคมากแต่จังหวะบางทีมันก็ไม่ได้เสมอไปไง
ใช่
อืม
ฉะนั้นแต่ผมว่าแค่ทำมาหากินคุณก็
ใช่
ก็พอแล้ว
มีตังค์แล้ว
ใช่
ใช่
นะฮะมีหลักทรัพย์มีอะไรที่ดีแล้วขอให้กล้าที่จะเริ่มต้น
ค่ะ
นี่เวลาดูการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเขาจะดูที่ดาวอะไรดูที่ดาวเสาร์
ค่ะ
ดูที่ดาวราหูดูที่ดาวพฤหัสและในความหมายที่ผมพูดถึงตรงนี้เป็นดาวที่ส่วนใหญ่แล้วให้คุณกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ
อืม
ช่วงประมาณ พฤษภามิถุนาไปแล้วการเงินคล่องตัวมากมีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆและสิ่งที่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญทำให้คุณได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนั้น มาจากคนใกล้ตัวของคุณ
อ่า
อื ม
แฟนคุณ
อ่า
คนรักคุณ
อืม
ญาติคุณ
อืม
นี่แหละครับจะเป็นอะไรที่ เป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้คุณได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วจะไปได้ดี
คนรอบตัวเอาโอกาสหยิบยื่นโอกาสมา
ใช
ถูก
่
ให้
ฉะนั้นดาวพฤหัสที่ได้ปทุมเกณฑ์ที่ผมบอกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเนี่ย
ค่ะ
พยายามทำอะไรอย่าไปวันแมนโชว์
อืม
อืม
พยายาม
พยายาม
อย่าไปอีโก้จัด
ใช่
ค่ะ
พยายามหา
พยายามฟังคนอื่น
ฟังคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ผมพูดไปเนี่ย
ใช่ทั้ง
จะดีมาก
ใช่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งแฟน
อืม แฟน
คนรัก
ครอบครัวคนรักหมดเลย
ครอบครัวญาติได้หมดเลย
ทำกับคนที่ผมบอกยังดีกว่าการไปหุ้นส่วนกับคนอื่นหรือแม้แต่เพื่อนก็ตาม
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมแล้วก็การเงินนะจากพฤษภามิถุนาไปนะยันปลายปีเลยนะ
ค่ะ
คล่องตัวโคตร
ว้าว
หาเงินหาทองได้เยอะมาก
เออ
นะครับนี่คือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีกุม
ค่ะ
ส่วนดาวราหูที่จะไปอยู่ในเรือนที่สองนั้นมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ อย่าไปทำอะไรที่ผิด
อืม
ไม่ว่าจะโดยรู้หรือไม่รู้ก็ตาม
อืม
ผิดกฎหมายหรืออะไรที่มันออกไปทางสีเทา
เลี่ยงได้เลี่ยง
อ่า
พยายามเลี่ยง
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุม งานที่เกี่ยวกับโซเชียลจะนำโชคดีมาให้แต่ก็เป็นอะไรที่คุณต้องระวังจากโซเชียลด้วย
อื ม อืม
อืม
อย่าเอาโซเชียลไปใช้งานในทางที่ผิด
ใช่
นะเดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียลไง
ใช
เดี๋ยวนี้มัน่เข้าถึงง่าย
นะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยโหดีมากดวงกำลังจะดีมากดวงจะ
อืม
happy เลยโหกำลังจะหาเงินได้ดีไอคนที่คิดดีมันก็คิดจะหาเงินไอคนที่คิดไม่ดีปุ๊บมันเห็นเพจหนึ่งทำขึ้นมาเอาไอ้นี่ขาย
อืม
อืม
ของนี่กูก๊อปเพจมึงเลยทำปลอมขึ้นมาให้คนโอนเงิน
เออ
อืม
มาให้อย่างเงี้ยเลว
เออใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยไม่ดีนะคะ
อย่างเงี้ยผิดถูกไหมฮะ
ระวังไว้
ใช่ค่ะ
เราพูดกันตรง
ให้ดีอ่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ๆทำที่ถูกยังไงก็รับทรัพย์นะชาวลัคนาราศี
ใช่
กุม
กลุ่มค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคลมาก
เออ
อืม
พยายามสนใจอยู่ในเรื่องการทำมาหากินทำมาหาแดก่ของคุณเถอะยัง
ใช
ใช่
ไงชีวิตก็มีความสำเร็จ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เงื่อนไขมันง่ายแค่นี้ฉะนั้น ดาวพฤหัสที่ไปอยู่ปทุมเกณฑ์เมื่อกี้ที่ผมบอก ไปอยู่ในเรือนที่4เรือนพันธุไปอยู่กับดาวมฤตยูก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วย
อืม
ฉะนั้นดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆเมื่อดาวพฤหัสไปกระตุ้นกับดาวมฤตยูนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการงานเผลอๆอยากจะเปิดร้านรวงมาตั้งนานแล้วไม่ได้ทำสักทีปี67ทำเลย
เปิดปุ๊บรุ่งเลย
อ
มีโอกาสืมีความสำเร็จสูง
ม ใช
อืม
เนี่ย่คือเงื่อนไขที่ง่ายมากๆสำหรับดาวที่มันโคจรไปสัมพันธ์กับดาวที่ดีในดวงของคุณ
อืม อ่า
ทีนี้มาถึงเรื่องของความรัก
ค่ะเป็นยังไงคะ
ผมสรุปง่ายๆเลย ชาวลัคนาราศีกุมคนที่ยังโสดดวงความรักจะเด่นตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป
อืม
คนโสดมีโอกาส
ดวงความรักเด่นนะ
พบคนที่ถูกใจ
อ่า
นะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนที่มีความรู้สึกว่าคุยแล้วสบายใจ
เออ
คนที่คุยแล้วมองเห็นทิศทางแห่งความเจริญรุ่งเรือง
มองเห็นอนาคต
ว้าว
หอมกลิ่นความเจริญรุ่งเรืองมาถึง
อื
นี่คือชาวลัคนาราศีกุม
ม
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วปีนี้จะช่วยกันทำมาหากินได้ดี
เออ ค่ะ อืมดวง support กัน
อ๋อ support
ผมถึงย้ำไงว่าทำอะไรทำกับคู่ครองจะดี
ใช
อืม
่
นะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมบอกไว้ก่อน
ค่ะ
ชาวลัคนาราศีกุม จริงๆอันนี้มันก็คงทุกลัคนาราศีแหละแต่ผมเน้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุม
ค่ะ
อย่าคิดที่จะไปคบซ้อน
โอ้
เออ
ย
จริงๆคบซ้อนนี่ก็ปวดหัวนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ปวดหัวปวดหัวใช่
ลัคนาราศีใดก็ตาม
ใช่
ใช่
แต่กุมเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าปีนี้ดวงกำลังรุ่งเรืองเกี่ยวกับการทำมาหากิน
อืม
เอาเวลาไปท้าย
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
เกี่ยวเรื่องการทำ
ดีกว่า
เถอะ
มาหากินดีกว่าอย่าไปบ้างเซ็งบ้างส้นตึกบ้างอื่นๆบ้าง
ความรักไปคบซ้อน
เออ
ก็ไปอย่างนั้นแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเงินคุณกำลังจะดีถ้าเกิดคุณไปหมกมุ่นเรื่องกามอารมณ์เรื่องรัก
เออหาเงินก่อน
ใช่
ใคร่ๆเกินไปบางทีความตั้งใจเรื่องงานเรื่องการทำมาหากินมัน
อืม
ใช
ก็จะน้อยล่ง
ถูกต้องค่ะ
ใช่
คุณทำได้ดังนี้ปีนี้ชาวลัคนาราศีกุม เชื่อว่ารับทรัพย์ตลอดทั้งปี
ว้า
นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุม
เดี๋ยวก่อนค่ะสุขภาพล่ะคะสุขภาพ
ค่ะ มีเรื่องอะไรต้องระวัง
สุขภาพนะชาวลัคนาราศีกุมระวังเกี่ยวกับพวกหัวเข่า
อ่า
อื ม
พวกปวดเมื่อย
อืม
ขี้เมื่อยสงสัยปีนี้นวดเยอะ
นวดทั้งปี
นวดเยอะก็นี่
นะ
ค่ะ
ไงไหนไหนแฟนจะ support เรื่องงานเรื่องอะไรแล้วก็ให้แฟนนวดด้วยเลยละกัน
เออ
ให้นวดให้เลยยังไงก็นะก็ต้อง support หลายด้านนะ
เออ
อืม
หลายอย่างหน่อยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมว่า ผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่ดี
อืม
ของชาวลัคนาราศีกุม ให้มองไปในเรื่องของการทำมาหากินเข้าไว้
อืม
ลู่ทางกำลังเปิดกว้างเพราะดาวพฤหัสที่ไปได้ปทุมเกณฑ์นั้น ไปเล็งในเรือนการงาน
อืม
พฤหัสมาไม่ได้มาเล่นๆนำโชคดีมาให้อย่างแน่นอนเพราะดาวพฤหัสสำหรับชาวลัคนาราศีกุมสำคัญมากเพราะเป็นดาวที่มาจากเรือนการเงิน และเรือนลาภ ใน 12 จักรราศีเรือนที่สำคัญที่สุดในเรื่องการเงินคือเรือนการเงินกระดุมพระกับเรือนลาภคือลาภะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน2เจ้าเรือนนี้
อืม
ว้าว
ของชาวลัคนาราศีกุมฉะนั้นมันมาแบบนี้คุณมีโชคดีเรื่องการเงินแน่นอน
แน่นอนเอ
โอเคค่ะ
นะครับ
อ
ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการโชคดีครับ
เออ
ครับ